เพื่อนๆ สวัสดีครับ ที่ไต้หวันตอนนี้ก็เวลา6:30แล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูเวลาก่อน 6:27นะฮะ ปัญญาใช้กล้อง iPhone 13 ในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับ ก็ตาก็อาจจะไม่ได้มองไปที่แบบว่าหน้าเพื่อนๆนะครับ ก็มองไปแบบว่า ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยอะ อุตส่าห์มีงานมาแนะนำซะหน่อย ก็ตอนนี้ก็เย็นๆร่มรื่นนะครับ พามาชมรอบๆนะครับ ไม่รู้ว่าพวกพี่ๆจะเห็นแบบชัดเจนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใช้เน็ตมือถือถ่าย ใครมายืนฝักมือเรียกอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ มีผู้ชายหล่อป่ะตรงนั้นอะ ถ้ามีจะไป <laughs> ไม่มีใครชมไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย